สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Battleground นั่นเองนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะแม่งก็ที่มาเล่นเกมนี้ก็ Home Sweet Home Survive มันปิดปรับปรุง เฮ้ยว่าจะไปล่าซะหน่อยแม่งเอ้ย จะอัดคลิปล่าซะหน่อยเสียดายจัง จอมมารอดล่าเลยต้องมาวิ่งหนีกระสุนจากในเกม Battleground กับเกมนี้นั่นเองนะ เป็นเกมฟรีใน Steam นะ สามารถหาโหลดได้ที่ Steam นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมมาไว้ให้แล้วกัน เอ่อ ตรงชื่อคลิปไปแหละ ก็ Copy แล้วก็ไปหาเอาเองเลยแล้วกันนะ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ ก็แม่งกาวนะครับ shop ไม่มีนะครับ ไอ้นี่เป็นโหมดทดสอบปืนก็ไม่สามารถใช้งานได้นะ กดเข้าไปแล้วเด้งนะครับ เกมหลุด เออ กาวตามชื่อนะครับ Battleground ไงปะ เริ่มเล่นกันเลย อันนี้ของผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์โซนยุโรปนะครับ อี ยู นะครับ โซน อี ยู แนะนำให้เล่นอันนี้แล้วกันสำหรับคนไทยที่คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่า อี ยู ไม่ค่อย ping นะ ถ้าเทียบกับอเมริกา อเมริกา ping มาก ping แบบจัดๆเลย เฮ้ย เกมนี้ไม่มีไม่มีว่ายน้ำ มีแต่ลอยน้ำเราลงเกาะลอยฟ้าดีที่สุด เกาะลอยฟ้าของดีนะครับ ดีที่สุดเลย แล้วคนก็น่าจะลงค่อนข้างเยอะอยู่ ถึงจะไม่เท่ากับไอ้พวกนี้เถอะ ใครมันเปิดเพลงอะไรวะ ใครมันเปิดเพลง บินไปเลยแมกนัม บินไปให้สูงสูง บินไปให้สูงสูง สูงกว่านี้ ถึง ถึง เอ้ย เอ้ย อย่าลง อย่าหล่น อย่าหล่นลงไปเชียวนะ อย่าหล่น โอ้ย โอ้ หล่นลงไปแล้วก็นรกกูแน่ไอ้ห่า ข้างล่างมันเดือดมาก ถ้าเทียบกับข้างบน ข้างบนมันยังสบายหน่อย เรายังพอหาปืนรอดักยิงพวกที่จะขึ้นมาได้อยู่ แต่ปืนนะ เออ แล้วปืนนะ <laughs> แล้วปืนมันอยู่ไหน เอ้ย เฮ้ย ปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ เอ้ย minigun เฮ้ย มี มี Gatling ด้วยเหรอ ว้าว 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 ปืนไหนที่ยิงกระจายกระจายแนะนำให้เก็บไปเลยนะครับ เกมนี้มันยิงกันยาก ยากแบบยาก อย่าจัดเลย confirm เลยห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์แม่งยิงกันยากมาก minigun แต่งได้ไหม แต่งได้วะ minigun แต่งได้วะ เฮ้ย ใคร ใครมันจะขึ้นมา ใครมันจะขึ้นมา ขึ้นมาได้เลย ใครอยากขึ้นมา ขึ้นมาได้เลย เล็งรอเลย ไม่โดนเลย โดดไปนู่นนะ โหยิงกันอย่างยิงอย่างยาก เกมนี้มันยิงกันยากนะ เพราะฉะนั้นถึงผมบอกไงว่าใครที่เจอปืนยิงกระจายกระจายแนะนำให้เก็บไว้ ให้ใช้อย่างพวกลูกซองพวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นปืนที่ดีมาก แม่งยิงกันยากแบบจัดจัดจัดจ้านในสามโลก โลกนี้ก็ไม่มีอีกแล้วแหละที่ยากแบบเนี้ย <laughs> ปืนที่ยิงกระจายมันเลยได้เปรียบไงนะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันโดนสูงกว่าปืนที่ยิงแบบไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่นะ ผมถึงเล่นปืนที่ยิงกระจายกระจาย เฮ้ย ลูซี่ เอาลูซี่มาถือเลย มา minigun นี่มันเก็บเสียงได้ปะวะ เฮ้ย โอ้โห M เอ็ม ทู Browning ก็มี ใครมายิงอะไรดังฟิวใส่กูวะ มึงเจอสุดยอดอาวุธแห่งสงครามโลก อาวุธหนัก <laughs> นี่เรามีแต่ แอล เอ็ม จี ทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห นี่ นี่ แอล เอ็ม จี ทั้งตัวเลยเนี่ย นี่ใครมาสู้กับเรานี่เละนะเนี่ย ใครสู้เราได้บ้างวะ แอล เอ็ม จี minigun กลกลเบา minigun กลหนัก แอล เอ็ม จี เอ็ม ทู Browning โอ้โห ก็ แอล เอ็ม จี ทั้งคู่เลยเนี่ย เลเซอร์ เอ้ย ของดี ใส่ minigun เลย เพิ่มความแม่นยำ ใครมันบีบแต่วะ ใครมันขับรถแล้วบีบแต่มึงบังอาจมาก มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ เฮ้ย โหลดไอ้นี่ก่อน ตูตีก่อน กระสุนตูตี พยายามไม่ต้องเล็งยิงดีที่สุดนะ เพราะว่า แม่งยิงกันยาก ยากจัดจัด ใครมันบีบแต่วะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาตัวไอ้คนบีบแต่ก่อน เดี๋ยวมึงหัวแตกแน่ มึงบังอาจมากบีบแต่ บีบแต่ใส่ใคร ไอ้ระเบิด ไอ้ระเบิดดี ระเบิดนี้ระเบิดเทพ เอาไว้อัดบ้าน สลายม็อบ เออ เฮ้ย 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 ใครมัน อะไรจิ้วๆ ใครมันใส่เก็บเสียงวะ อยากจะได้เก็บเสียงอะ อยากจะรู้แกลลิงมันใส่เก็บเสียงได้เปล่า เออ ในชีวิตจริงมันก็มีอยู่นะ เก็บเสียงแกลลิง แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เขาเลยไม่ใส่กัน เอ นิวเคลียร์ใครวะ ไอ้เคมันเอานิวเคลียร์มาลงด้วย เกมนี้ถือปืนคู่ได้นะครับ อ่า ก็ เอ่อ ทำ เอ้ย grenade launcher เฮ้ย เอา เอาอะไรออกเดี๋ยว เอา minigun ออกแล้วกัน เอาเอ็ม นี่มาเล่นดีกว่า grenade เอ็ม ทู Browning ใส่กระสุนได้เยอะกว่า grenade มา แล้วก็เอาเลเซอร์ใส่ เอ็ม ทู เฮ้ย เรามีของเล่นอาวุธสงคราม <laughs> นี่นี่ใครเจอกูนี่ยับนะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ววงบีบ วง วงอย่าเพิ่งปิด เฮ้ย เราต้องรีบไป ก่อนวงจะปิด เราต้องรีบไปซะแล้ว ไม่เอานะ อย่าเพิ่งปิด ไม่ อย่าเพิ่งปิด ขอร้อง ขอร้อน อย่าเพิ่งปิด ขอร้อน ขอร้อนเถิด อย่า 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 ไม่ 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 มันจะปิดแล้ว มันจะปิดแล้ว you know no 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 ติดต้นไม้ ไอ เอ็ม ทู Browning นี่มีกระสุนห้า ห้าร้อยนัดเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะสำหรับปืนที่ต้องโหลดกระสุนบ่อยๆ นี่นะวิธีการเอาปืนคู่แบบนี้ เอาเอากูจะทดสอบให้ดูซะหน่อย คือเราต้องเอาปืนรองมาใส่ปืนหลักอย่างเงี้ย นี่มันจะกลายเป็นปืนคู่ในทันทีนะครับ เอา เอ็ม ทู คืนมาด้วย เอานี่คืนมาด้วย โอเค ไป วงแม่งบีบไวมาก เกมนี้วงไวมาก เพราะฉะนั้นเราต้องรีบนะ ถ้าเราชักช้าไม่ได้นะ วงแม่งไวจัด เฮ้ย ใครมันยิงอะไรวะ เสียงเหมือนข้างหลัง เฮ้ย จักรยาน จากจักรยานกัน เรามาปั่นจักรยาน ปั่นไปแล้วจ้า รออะไรล่ะ โอ้โห จักรยานเด้ง เด้ง อย่าเด้ง อย่าเด้ง เด้งเยอะ จักรยานเด้ง เอ้ย เสียงอะไรดังฟิวผ่านหัวเราไปแป๊บๆ เอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย จักรยานติด โอ้ย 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 มัน มันงัดเดี๋ยวจะงัดเดี๋ยว อยู่ไหนวะ ใครมันเอา ปืนติดพิษด้วย โอ้โห จบแล้ว ไอ้ห่า ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นพิษ มันมี perk พิษอยู่นะ เวลาเรายิงแล้วมันจะติดพิษนะ ยิงกูก่อนเองนะ อ้าว Barrett โอ้โห ของหนัก เก็บเสียง เก็บเสียง เอ็ม ทู ใส่ไป โอ้โห หนังสือเวท นี่ไงพิษเราขอเลยแล้วกัน ไอ้นี่ด้วย มา ขอเลย นี่ ขอ ขอ กระสุนแม่งไม่มีมึงจนจังวะ เอายามา โอเคไป โอ้โห แล้วอยู่อย่างไกลและระยำมาก อยู่อย่างไกลเลย Barrett ไม่เอานะ เราไม่เล่น เหตุผลที่ไม่เล่นสไนเกมนี้มันดีก็จริงอะแต่ถ้ายิงไม่โดนก็ไร้ความหมาย เราเล่นกลดีกว่า ชัวร์กว่าเพราะมันยิงโดน ไอสัตว์ก็ว่าแม่งยิงทำไมแม่ <laughs> มึงจะเอาจักรยานก็ไม่บอก เดี๋ยวจอดให้ เออ เฮ้ย perk perk นี่เจ๋งยังวะ มี perk เพิ่มกระสุนด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง perk อันนี้เพิ่มกระสุน perk อันที่สามอันสุดท้าย เอ้ยเอ้ยใครมันยิงอะไร ยิงอะไร ยิงอะไร เอ้ยเอ้ยกระสุนติดพิษอีก ยิงอะไร ยิงอะไร ฮะ มึงยิงอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปไกลๆก่อน กระสุนเรามีน้อย สองร้อยกว่าถือว่าน้อยนะสำหรับเกม เอ้ย ไม่ใช่สำหรับเกมสำหรับปืนกระบอกนี้ที่ใช้กระสุนเยอะๆเนี่ย เข้าบ้านมาก่อนเลย เฮ้ย มอไซค์ ใครมันขับฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เดวิสันนะ ฮะ ฮาร์เลย์ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไกลเกิน เลยไม่ยิง คูณสี่อ้าว เอามาเลย เฮ้ย เอาสิ เอาสิ เรามี grenade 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 อุ้ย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 มันมีปืนเทพ มันมีปืนเทพสวนเรามา มันมีเลเซอร์ โอ้โห เอา เอาเท taser อะฮะ taser อะฮะ taser อะเท taser อะฮะ taser อะฮะ taser จะสู้อะไรกับ เอ็ม ทู Browning ฮะ เท taser ทัวร์จีน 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 ว่าไงทัวร์จีนฮะ taser อะฮะ ฮะ มึงเอา taser มาสู้กับ เอ็ม ทู Browning เหรอ มึงบ้าเปล่าฮะ อาวุธสงคราม you know นี่ไง taser ขอเลยละกัน taser อะขอยึดเอาไว้ ไว้ใช้เอง ฮะ ขอบใจสำหรับปืน เอ่อกระสุน เอ่อกระสุน เอามา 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 แล้ว taser นี่มันใช้กระสุนอะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้วกระสุนอะไร มา เอาซิมึง taser จะสู้อะไรกับ กระบอกนี้ มันคือเลเซอร์แหละ แต่ผมเรียก taser มันคือปืนเลเซอร์ taser อะสู้อะไรกับ เอ็ม ทู กูได้วะฮะ คิดว่าจะเฟี้ยวปะโถที่แท้ก็ข้าวเหนียวติดฟันในพวกทัวร์จีนจับคู่ จับคู่ ไอ้พวกจับคู่ หุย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 หลังเข้าอีก โอ้โหโอ้โหจบแล้ว ไอ้ข้างหน้ายังไม่รู้ตัวว่าเรา มันยังไม่รู้ตัว งั้นเราก็ปล่อยให้แม่งไป เราหาตัวที่มันเล่นเราเมื่อกี้ก่อนนี่ไง อุ้ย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  ไอสัตว์ชิบหายแล้ว แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยฮะ ไม่รู้แล้วไปยังไง จักรยานไงล่ะ จากจักรยานปั่นปั่นจักรยานไปให้ไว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 ก่อนวงจะบีบ ให้ไว ให้ไว ให้ไวก่อนมันปิด แล้วก็อ้อมไปเลย มีปืนเทพสองอย่างเลย โอ้โห นี่นะ เอากระสุนเยอะๆ ลูกดกๆเขาไว้ ดีที่สุด สำหรับเกมนี้ กระสุนต้องเยอะ เกมนี้เน้นแค่อย่างเดียวนะครับ เอ้ย เน้นแค่สองอย่าง กระสุนเยอะเท่านั้นแหละ กับกระจายแค่นี้สองอย่าง คือมันต้องยิงแบบไม่แม่นยำขนาดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้น แล้วก็ต้องกระจายด้วย ถ้าเกิดเราจะเน้นแม่นยำทีหลังเราก็ค่อยมาใส่เลเซอร์เอานะ เพราะมันจะเพิ่มความแม่นยำค่อนข้างได้เปรียบเลยเลเซอร์อะไอ้เฮียนี่ดักทางเข้ากูเหรอไม่ให้กูเข้าอ่ะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมันไปนู่นมันไปนู่น เอ้ยระเบิด แม่งโยนระเบิดไฟมาใส่เรา โอ้โห มึงกล้าหาญชาญตายมาก มึงอยากตายเหรอ มึงคิดว่าปืนมึงจะสู้กับปืนที่กระสุนมีเป็นร้อยได้อย่างกูเหรอฮะ เก็บแม่งคู่เลยหึหึคิด คิดว่าสู้กับ คิดว่าสู้กับปืนที่กระสุนเยอะได้เหรอฮะ ฮะ กูมีอยู่สองร้อยกว่านัดอะมึงจะยิงสู้ได้เปล่า ฮะ ถามหน่อยสิ อย่าทำเป็นเฟี้ยวเหมือนข้าวเหนียวจะติดฟันนะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เห็นเรา เราต้องไปได้ระยะก่อน ให้ได้ระยะเราก่อน ให้ได้ระยะได้เปรียบก่อน อย่างนี้นี่ เอ้ย กระสุนจ๋า ไม่มีกระสุนเลยจ้ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนี่หว่า มันปั๊มยาอยู่ ปั๊มยา อือหือ ปั๊มยาเหรอฮะ ปั๊มยาเหรอ ติดพิษไปดิ ติดพิษไปดิ ยังไง ฮะ ยังไง ยังไง ฮะ มันอยู่ข้างบน เอาสิ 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 ที่หนึ่งเว้ย อู้ อู้ ไอ้เหี้ยที่หนึ่งโคตรยาก โอ้โห อู้ อย่างเหนื่อย <laughs> โอ้โห แหมที่เราได้ที่หนึ่งได้ก็เพราะเรามีปืนขี้โกงที่กระสุนแม่งโคตรดกเลย <laughs> เมื่อกี้มาโหลดกระสุนอยู่นะ ไม่งั้นผมก็ตายเหมือนกัน โอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วย เกมเดียวกูว่าพอใจแล้วเว้ย และมันก็นานแล้วด้วยนะ สิบสี่ นาทีเนี่ย โอเค บ๊ายบาย